Ford Next Gen นะครับ ติดตั้งฟังก์ชันเสริมเข้าไปนะครับ อันนี้รถล็อกอยู่นะครับ อันนี้รีโมทนะครับ อ่ะ walk away นะครับ แล้วก็ระบบสตาร์ทด้วยรีโมทเดิมนะครับ อ่ะ ปิดรถนะครับ อ่ะกุญแจอยู่นี่นะครับ อยู่เดินถอยหลังห่างจากรถนะครับ อ่ะ ล็อกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ล็อกแล้ว เดินเข้าหารถนะครับ walk away เปิดแล้วนะครับ อ่ะ ถอยหลังอีกรอบนึงครับ เดินห่างออกจากรถ อ่านะครับ แล้วก็รีโมทเดิมสามารถสั่งสตาร์ทได้นะครับ โดยการกดปุ่มล็อกสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ติดแล้วนะครับ รถติดแล้ว สั่งดับเครื่องนะครับ ก็ปุ่มเดิมนะครับสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ดับแล้วนะครับ เดินเข้าหารถนะครับ อ่ะ เปิดให้นะครับ นี่นะครับ ในเจ้า Ford นะครับ Next Gen ทุกรุ่นนะครับ